ปากคลองตลาดจับมือดิอาทจัดแคมเปญเพื่อพลังหญิงรับมือเศรษฐกิจยุคปัจจุบัน สองนักธุรกิจหญิงเก่งสวยแกร่งนำโดยดร.รจเรธ ปรีกราน รองประธานกรรมการบริษัทปากคลองตลาด 2552 จำกัด และบริษัทตลาดยอดพิมานจำกัด ร่วมกับคุณนมนันท์ ชื่นสุวรรณ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่ง ดิอาท ผนึกกำลังกันจัดแคมเปญเพื่อส่งต่อพลังบวกและสนับสนุนให้ผู้หญิงตระหนักถึงคุณค่าของตัวเอง โดยมอบบัตรกำนัลมูลค่า 1 ล้านบาทให้กับผู้ประกอบการในปากคลองตลาด และตลาดยอดพิมานสำหรับพัฒนาบุคลิกภาพให้ดียิ่งขึ้นเพื่อใช้เป็นอาวุธในการสื่อสารและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนอกเหนือจากการมีทักษะทางการตลาด ความซื่อสัตย์และการนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างเหมาะสม พร้อมรับมือสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน ด้วยงานแถลงข่าวจัดขึ้นณโรงพยาบาลเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่ง ดิอาท เมื่อเร็วๆนี้
วันนี้ก็อยากจะมาเล่าถึงประสบการณ์นะคะ ในการพบกับ ผู้หญิงเก่งคนหนึ่งแล้วก็สวยคนหนึ่งที่เป็นน้องสาวที่น่ารักมาโดยตลอดคือตอนแรกเลยอะค่ะเป้เข้าไปรับบริการจากโรงพยาบาลดิอาทตรงสาขาลาดพร้าวอะค่ะด้วยความที่แบบเป็นผู้หญิงที่สว ค่ะ ก็จะทานแล้วก็นอนออกกำลังกายก็น้อยเมตาบอลิซึมก็ทำงานน้อยลงเนาะก็เลยไปปรึกษาเรื่องของการดูดไขมันค่ะ เจอคนแรกก็คือคุณวิทย์เป็นผู้จัดการก็ first impression มากๆ หลังจากนั้นคุณวิทย์ก็แนะนำให้คุณบลูมารู้จัก ซึ่งตอนหลังมาก็เพิ่งทราบว่าคุณบลูเนี่ยเป็นเจ้าของของทางโรงพยาบาลดิอาทซึ่งน้องบลูน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นคนเรียบร้อยอัธยาศัยดีที่สำคัญไปกว่านั้น น้องบลูยังไม่ได้ติดตาม แค่เพียงว่าเป็นลูกค้าหรือเป็นคนไข้ของน้องบลู น้องบลูยังติดตามต่อไปว่า เป็นเหมือนกัลยาณมิตร เป็นเหมือนน้องสาวที่ดีคนหนึ่ง และพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆแลกเปลี่ยนกันมาโดยตลอดค่ะ
ในส่วนของบูนะคะก็เป็นเกียรติของบูมากๆเลยนะคะที่พี่ปูเป้เนี่ยให้เกียรติ โรงพยาบาลของบูนะคะเพราะว่าจริงๆพี่ปูเป้เนี่ยเลือกทำที่ไหนก็ได้นะคะแต่ว่าก็ไว้วางใจโรงพยาบาลของบูตั้งแต่คลินิกแล้วนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่คลินิกแล้วก็ยังตอนนี้ก็ยังมาดูแลกันที่โรงพยาบาลแล้วก็ด้วยความที่บูอ่ะพอได้รู้จักพี่ปูเป้ได้คุยกับพี่ปูเป้ค่ะรู้สึกว่าพี่ปูเป้เป็นเหมือนไอดอลของหนู
ค่ะ โอ้
แล้วก็เป็นไอดอลของผู้หญิงนะคะท
ขอบคุณค่ะ
ี่เก่งแล้วก็ ประสบความสำเร็จจริงๆ เพราะว่า พี่ปูเป้เองก็ทำตลาดให้เป็นติดอันดับตลาดดอกไม้ที่ติดอันดับ5ของโลกได้บูก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำสักแคมเปญหนึ่งกับ
ค่ะ
พี่เป้ในการที่อยากที่จะแบบว่าถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับพี่เป้
คือเป้เองอะค่ะเป็นคนเสนอตัวเองบอกน้องบลูเปิดเป็นโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลก็ ยิ่งใหญ่ สวยงามอีกทั้งทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ค่อนข้างมีคุณภาพมากจริงๆแล้วอีกทั้งบริการของพนักงานทุกคนที่ได้เรียนรู้ถึง การตลาดเป็นอย่างดีนะคะ Service Mind ก็ดีก็เลยอยากจะมา ถ่ายทอดหรือว่ามาบอกให้ทุกคนทราบว่าโรงพยาบาลดิอาทเนี่ยดียังไง ไม่ว่าจะเป็นห้องพักตลอดจนพนักงานทีมแพทย์หรือแม้กระทั่งเจ้าของเองอะค่ะน้องบลูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอเป็นมอบให้กับพี่น้องของพี่เป้ซึ่งพี่น้องในที่นี้หมายถึงคนในชุมชนตลาดปากคลองตลาดหรือตลาดยอดพิมานหันกลับมาดูในสิ่งที่พี่เป้มั่นใจ ว่าทำไมถึงมั่นใจที่นี่แล้วที่นี่ก็ส่งต่อไปให้กับน้องๆด้วยความจริงใจ
เป็น voucher นะคะ1ล้านบาทนะคะให้กับ
ว้าวเยอะมากเลย
แม่ค้าที่ปากคลองตลาดโดยผ่านพี่ปูเป้นะคะแล้วก็
ขอบคุณแทนพี่น้องทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะบูรู้สึกว่า ในวิกฤตแบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้นะคะทุกคนรู้ว่า เศรษฐกิจมันเราต้องต่อสู้นะคะพี่ปูเป้
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วบูก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นพลังของแบบพี่ปูเป้แล้วก็
เอา
เราก็บูก็อยากส่งต่อโดยผ่านพี่ปูเป้ไปใช่ค่ะ
ความสวย ส่งต่อความสวยให้กับแม่ค้าทุกคนให้เขามีความสวยงามเหมือนกับดอกไม้ที่เขาขายอย่างนี้ใช่ไหมคะ
รู้สึกว่า ใช่ คือบูเชื่อว่าถ้าพลังข้างในมันแบบมันเต็มเปี่ยมมันสวยมัน่มั่นใจอ่ะทุกๆวิกฤตก็น่าจะฝ่าฟันได้
ใช ค่ะ ได้แน่นอนเลยค่ะก็สำหรับพี่เป้เหรอคะ ถ้าจะให้เพิ่มเติมก็ต้องย้ำคำว่าขอบคุณ น้องบลูนะคะที่มีน้ำใจ ให้กับ เพื่อนผู้หญิงด้วยกันในฐานะของพี่ที่เป็นเจ้าของตลาดปากคลองตลาดและตลาดดอกไม้ยอดพิมาน พี่ทราบอยู่แล้วว่าน้องๆพี่ทุกคนน่ะ ชอบสวยชอบงามอย่างเช่นดอกไม้ที่เขาขายไป บางคนก็ไปทำตรงนั้นบางคนก็ไปทำที่นี่ที่นู่นแต่อยากจะบอกให้ทุกคนทราบว่าที่ที่พี่เป้ยืนอยู่ณตรงนี้เป็นที่ที่พี่เป้มั่นใจ มั่นใจต่อทีมแพทย์พนักงานผู้บริหารโดยเฉพาะคุณบูค่ะขอบคุณคุณบูอีกครั้งค่ะ